เฝ้าระวังนะครับผม เฝ้าระวังทั้งน้ำแล้วก็มาตรวจดูช้างนะครับว่าอยู่ครบไหมนะครับผมตอนกลางคืน ดูนะครับ นี่นะครับผม น้ำมาขึ้นมาถึงตรงนี้แล้วนะครับ ยุงเยอะนะครับ ผมยุงเยอะ ยุงอยู่ที่นี่เยอะนะครับ เพราะว่าอยู่ติดกับแม่น้ำนะครับ สวัสดีครับผม สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ วันนี้ผมก็ พา เอฟ ซี มาดูช้างตอนดึกนะครับผม คือเราก็จะมา เฝ้าระวังนะครับผม เฝ้าระวังทั้งน้ำแล้วก็มาตรวจดูช้างนะครับว่าอยู่ครบไหมนะครับผมตอนกลางคืน ตอนนี้น้องน้องควานก็จะมานอนเฝ้าใช่ไหมคุณก๊อฟ
ครับผม
แต่ว่าต้องเข้าไปอาบน้ำก่อนเนาะ
ครับเข้าไปอาบน้ำกินข้าวครับผม
ตอนนี้ก็ดึกแล้วนะครับ น้องก็เพิ่งกลับมาจากขายผลไม้ครับเดี๋ยวก็จะไปอาบน้ำทานข้าวออกมานอนนะครับผม ผมก็เลยออกมา ตรวจ มาออกมาออกเวรครับพูดง่ายคือออกเวรนะครับ ผมมาตรวจดูความเรียบร้อยนะครับ ว่าทั้งน้ำแล้วก็ทั้งช้างอยู่ครบหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวผมจะพาพี่พี่ เอฟ ซี ไปดูทุกเชือกนะครับ ว่าอยู่ครบกันหรือเปล่านะครับ ผม ไปครับ เราก็เริ่มเชือกแรกเลยนะครับ ผมแม่โบวี่นะครับ ก็ยังอยู่นะครับ ผม ยังอยู่ดีนะครับ ผม โบวี่ตอนนี้โบวี่นอนเฝ้าซุ้มนะครับ อยู่ติดกับซุ้มเลยนะครับ อยู่ติดกับกระท่อมเลยนะครับ โบวี่อยู่กับกระท่อมนะครับ เดี๋ยวเราไปดู อีกเชือกหนึ่งนะครับ ภูผานะครับผม นี่ก็ภูผานะครับ ผมภูผาสวัสดีครับนะลูก ผาครับ รอหน่อยแล้วลูกครับ ภูผาก็ยังอยู่นะครับ ผม วันนี้เรามาดูลาดตระเวนตอนกลางคืนนะครับ ผม มาดูลาดราวนะครับแล้วก็มาเฝ้าระวัง ความเรียบร้อยนะครับ มาตรวจตาความเรียบร้อยแล้วมาดูระดับน้ำด้วยนะครับ เป็นห่วงน้องเป็นห่วงน้องช้างครับ วันนี้ก็รู้สึกว่าจะ ไม่มีฝนมั้งครับ ผม เราก็คาดคิดนะครับ ว่าจะไม่มีฝนนะครับ ขอให้น้องช้างได้นอนเต็มอิ่มนะครับ ผมสำหรับคืนนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปดูเชือกอื่นต่อเลยนะครับ ผม นี่ครับ ผมเชือกที่สามนะครับ พังแม็กกี้นะครับ ก็ยังอยู่ที่หลักเหมือนเดิมนะครับ ดูสายตาที่เขามองเรานะครับ ผม นี่หญ้านะครับ ผม ก็ยังอยู่ดีนะครับ ผม วันนี้ผมพา เอฟ ซี มาดูช้างตอนกลางคืนนะครับ มาตรวจตาเวรยามนะครับ ผม มาเฝ้าระวังระดับน้ำด้วยนะครับ เดี๋ยวผมพาไปดูระดับน้ำนะครับ ตอนนี้เป็นยังไงบ้างครับ ระดับน้ำ โอ้ น้ำขึ้นมาเร็วมากครับพี่น้อง เอฟ ซี ครับผมพ่อพ่อแม่แม่ครับ ดูนะครับ นี่นะครับผม น้ำมาขึ้นมาถึงตรงนี้แล้วนะครับ ขึ้นมาเร็วมากครับ ก็แบบนี้ครับผมที่ต้องมาเฝ้าเวรยามตลอดก็คือต้องเฝ้าระวัง ไม่ให้คลาดสายตานะครับผม วินาทีเดียวก็ไม่ได้นะครับ เดี๋ยวจะอันตรายแก่ช้างเรานะครับ เราดูเชือกต่อไปนะครับผม สีนวลครับผมนี่สีนวล สีนวลก็ยังอยู่กับที่นะครับ ยังอยู่นะครับผมไม่ไปไหนนะครับ ยังอยู่นะครับ วันนี้ก่อนนอนนะครับผมก่อนนอนผมก็จะมาแบบนี้ ประจำนะครับผม แล้วก็มีน้องก๊อฟนะครับผมนอนเฝ้า เวรยามอยู่ที่นี่นะครับ บางวันเราก็ออกมานอนเป็นเพื่อนกันนะครับ นี่พังสีนวลนะครับ เดี๋ยวผมพาพี่ๆแม่ๆ เอฟ ซี ไปดูคำหมื่นกับบัวตองนะครับคำหมื่นบัวตองจะอยู่ด้านล่างนะครับอยู่ด้านหลังของพังสีนวลนะครับ จะอยู่ในพื้นที่ต่ำกว่าเพื่อนเลยนะครับ เดี๋ยวไปดูนะครับ นี่เราก็มาดูคำหมื่นนะครับคำหมื่น กำลังจะนอนนะครับผมกินอิ่มเลยครับวันนี้ กินอิ่มนะครับผมกินผลไม้อิ่มแล้วก็ เราให้หญ้าต้นสับปะรดให้อ้อยนะครับ กินอิ่มนะครับผมพุงกลางเลยนะครับ กำลังจะนอนนะครับผมกำลังจะนอน กำลังยืนหลับนะครับ ตอนนี้กำลังยืนหลับ นี่ก็คือนะครับผมสายตาฝั่งที่เขา ไม่ดีนะครับฝั่งซ้ายนะครับ ฝั่งขวาก็ปกตินะครับ กำลังจะนอนเลยนะครับพังคำหมื่นของเรา กินหญ้าอิ่มแล้วนะครับโอ้โหพุงกลางมากๆเลยนะครับดูครับ พุงใหญ่มากครับ เดี๋ยวดูน้องบ้างครับ หันมาดูน้องบ้างครับ น้องก็ยังไม่นอนนะครับ น้องบัวตองนะครับ วันนี้ก็ เช็คดีแล้วครับผมเรียบร้อยทุกเชือกนะครับ ยังอยู่กับที่ไม่ไปไหนนะครับ พื้นที่ตรงนี้เป็นดินทรายนะครับ แต่อาจจะอยู่ต่ำกว่าที่อื่นนิดนึงนะครับผม ต้องดูตลอดเวลานะครับผมก่อนนอนทุกคืนนะครับ ต้องมาตรวจต้องมาเช็คทุกคืนนะครับผม ยุงเยอะนะครับผมยุงเยอะ ยุงอยู่ที่นี่เยอะนะครับเพราะว่าอยู่ติดกับแม่น้ำนะครับ อยู่ติดกับแม่น้ำยุงจะเยอะนะครับ มองสังเกตเห็นนะครับผมจากไฟที่ส่องนะครับผม มีแต่ยุงเลยนะครับทั้งนั้นเลยครับมีแต่ยุงเยอะทั้งนั้นเลยครับ แต่ถ้าเราอยู่ใกล้บ้านเราก็สามารถติดไฟไล่ยุงได้นะครับ ติดไฟไล่ยุง ไล่แมลงได้นะครับผม งูขมืนได้อะไรอยู่บนหลังเนาะ ต้นสับปะรดนะครับ ช้างเขาจะเล่นดินนะครับผมเพื่อจะ กันแมลงนะครับผมกันแมลงกันยุงนะครับผม ยุงเยอะครับยุงเยอะยุงเยอะมากๆเลยครับ วันนี้คงแน่นอนนะครับผมวันนี้คงไม่คงแน่นอนถ้าฝนไม่ตกนะครับ ช้างคงจะได้นอนหลับเต็มอิ่มนะครับผม แต่เสียทีอย่างเดียวครับคือยุงเยอะมากๆเลยนะครับ แต่ก็ ต้องสู้ไว้ก่อนนะครับหมื่นเดี๋ยว อีกไม่นานคงได้อยู่ กับบ้าน จะไม่ได้ไปไหนเราจะเปิดไฟไล่ยุงให้ด้วยจะได้นอนหลับฝันดี นี่คือบรรยากาศของซุ้มนะครับผม ของกระท่อมตอนกลางคืนนะครับผม ติดไฟสปอตไลท์สี่ดวงนะครับผม ส่องมาด้านนอกสามดวงครับส่องเข้าด้านในหนึ่งดวงนะครับผม ก็มีแม่โบวี่นะครับผม ยืนเฝ้าอยู่ในกระท่อมนะครับ ตรงนี้นะครับ ครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับผมผมก็ มาตรวจพาพี่ เอฟ ซี มาตรวจ ลาดราวนะครับผมตรวจความเรียบร้อยแล้วก็ มาดูระดับน้ำ มาดูช้างว่าอยู่ครบทุกเชือกไหมครับก็เหลืออีกอยู่สามเชือกอยู่ทางออกนะครับเดี๋ยวผมก็จะไปแวะไปดูนะครับว่าอยู่ครบหรือเปล่าครับ ช้างอยู่ตรงนี้อยู่บริเวณกระท่อมนะครับ มีทั้งหมดอยู่ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกมีทั้งหมดหกเชือกนะครับอยู่ตรงนี้นะครับอยู่ตรงบริเวณกระท่อมนะครับตรงที่บริเวณสูงๆนะครับหกเชือกนะครับออกไปด้านนอกก็จะมีขันเงิน ซีดอโพเงินแล้วก็น้ำแตงนะครับชัยมงคลนะครับผมก็อยู่กัน แต่ว่าวันนี้ชัยมงคลไม่อยู่ครับมงคลไปชัยมงคลไปที่บ้านน้องขุนนะครับ ตอนนี้ก็ดูแลกันไปนะครับผม เราจะ สับเปลี่ยนกันแบบนี้ทุกวันนะครับ ใครเข้าไปกินข้าวเข้าไปทานข้าวก็อีกคนก็เข้ามา มาดูความเรียบร้อยนะครับผม ก็ฝากแม่แม่ เอฟ ซี นะครับผมเข้าเป็นเข้ามาเป็นกำลังใจนะครับผมให้ช่อง ช่องพังคำหมื่นนะครับผมแล้วก็ทีมงานนะครับผม ก็ขอบพระคุณทุกท่านขอบพระคุณทุกๆคะแนนนะครับ ขอบคุณทุกคะแนนที่ร่วมสมทบทุนสร้างโรงช้างบ้านพังคำหมื่นหนองบัวตองนะครับผมขอบพระคุณมากๆนะครับขอให้ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ จงพบแต่ความสุขความเจริญนะครับผม ร่ำรวยยิ่งขึ้นไปนะครับผมบุญรักษาเทวดาคุ้มครองนะครับสำหรับ เอฟ ซี ที่ร่วมสมทบทุน สร้างโรงช้างให้กับบ้านคำหมื่นหนองบัวตองนะครับ ขอบพระคุณมากๆครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับผมไว้เจอกันใหม่นะครับ สวัสดีครับ